ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ว่า ตู้กาแฟเชิญยิ้มวันนี้จะกินอะไรดีนะ มีทั้งกาแฟชาไทยโกโก้ชาเขียว วันนี้ต้องจัดโกโก้ <laughs> โอ้โหนี่กาแฟเชิญยิ้มอารมณ์ดีมี call center ซะด้วย ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง ห้า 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 ไลน์ แอดเชิญยิ้ม coffee Facebook กาแฟเชิญยิ้ม ตู้ทันสมัยนะเนี่ยมีจอ แอล ซี ดี ซะด้วย บริษัทท่านไหนนะครับหอพัฒอพาร์ตเมนต์ท่านใดที่เป็นเจ้าของตู้นี้ต้องบอกเลยว่ามาโฆษณาสินค้าได้เลยนะครับ <laughs> จัดไป โอ้โห หอม เอ้า สวัสดีครับพี่ใจแอน
เอ
ไปไหนมาครับเนี่ย
อ อ๋อ
มีเรื่องให้ช่วยอยู่พอดีเลย
ไปทำบุญที่วัดมาสิ
อ่ะฮะ
เจอลูกเฉยเลยเฮ้ย
อ้าว ไหนบอกเลิกกับเมียแล้วไงลูกมาจากไหนอ่ะ
เออจะเล่าให้ฟังนะ ฉันกำลังจะถอยเข้าซองเว้ยมีคนมาช่วยดูให้บอกถอยถอยถอยสักพักตะโกนเลยพ่อ โอ้โหเชื่อไหมฉันลงไปกอดกลมเลยโอ้ย
โอ้ยน่าปลื้มใจแท้ จะบ้าเหรอเขาบอกให้พอไม่ได้บอกว่าพ่อ
หยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้โหหยอกทำไมเรา
เออมีอะไรช่วยแล้ว
นี่ไง ดูพระให้หน่อย
ฮะ
ดูพระให้หน่อย
อืมได้เลย
อ่า
เอากล้องมาเลย
เอากล้องดิจิตอลหรือกล้องฟิล์มครับพี่
ขอดิจิตอลดีกว่ามันจะชัดดีเอ้ยไอ้นี่นี่ยอกย้อน
<laughs> หยอกเล่น
เออกล้องส่องพระดีเว้ย
อ่ะ นี่ไง
เออ
อ่าอะไรอะ
โอ้โหเฮ้ย
แท้เหรอพี่
กล้องมัวมากเลย เช็ดซะหน่อยสิทีหลังอ่ะเออจริงๆเลยเชียว
พี่ก็เช็ดดิปะโถ
เอ อองค์นี้ก่อนดีกว่าเข้าท่าเว้ยเฮ้ย
อ่านี่แหละนี่แหละ
โอ้โหเว้ยเฮ้ยแท้เว้ยเฮ้ย
พระแท้
กรอบแท้พระปลอม
อ้าว
ไอ้งาม เอ้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย
นี่ผมโดนหลอกเลยเนี่ยโอ้โห
อีกแล้ว โอ้
ตายอะเองแท้ๆเลย
เออ
เออ ถ้าอย่างนั้นผมขอวิธีดูพระแท้หน่อยพี่
มันจะไปยากอะไรแล้วพระองค์ไหนเดินบิณฑบาตได้นั่นแหละพระแท้ไปถึงนะอุ้มเลี่ยมห้อยคอได้เลย
โอ้ยงั้นดีเลยถ้าเจอผมไม่ได้มนต์มาห้อยคอแม่
<laughs> อย่าเล่น
นรกจะกินกระบาลนะพี่เนี่ย
เออเป็นไงบ้านนรกกินกระบาล
ฮะเนี่ยกินไปแล้วทั้งหัวเนี่ยเนี่ย
ไอ้บ้า
ผมไม่ขึ้นเลย
เอ้ยส่งนี้เว้ยเขานิยมเขานิยม
ส่งอะไร ส่งอะไรอีกเนี่ย
พระทุกวัดไว้ส่งเนี่ยเห็นแบบนิยมกันเลย